เปิดโมเมนต์น่ารัก หนุ่มกรรชัย และเมย์ปทิดา ในปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดของน้องมายู ล่าสุดก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมายู ลูกสาวคนสวยของคุณหนุ่มกรรชัย และคุณเมย์ปทิดา งานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวอย่างเต็มที่ โดยมีเพื่อนสนิทของลูกมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยคุณเมย์ออกมาเขียนข้อความอวยพรวันเกิดลูกสาวเอาไว้ว่า Happy Birthday มายู แปดขวบแล้ว แต่ยังเป็นเด็กน้อยของพ่อแม่ ขอให้มายูเติบโตเป็นคนดี มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต มีเพื่อนดีรอบข้าง รักมายูกันทุกๆคนนะคะ รักมายูที่สุด ทางทีมงานก็ต้องขออวยพรวันเกิดให้กับน้องมายู ให้เป็นเด็กดีโตไวๆด้วยนะคะ